LEDMASTER รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์ บริการถึงใจรวดเร็ว
เปิดตัวไฟถนนโซลาร์เซลล์เซ็ต combo รุ่น แปดร้อย วัตต์ หนึ่งพัน วัตต์ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ดีไซน์ใหม่ New สองพันยี่สิบสอง สว่างมาก น่าใช้มากๆครับ เรามาดูไฟทั้ง สาม ขนาดกันนะครับ ก็จะมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะครับ มาเริ่มกันที่ขนาดไซส์ S ก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัวขนาดกำลังพอดีเลยครับ น่าใช้มากๆนะครับ รุ่นนี้นะครับอ่ะตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับช่องไฟนะครับ ทั้งหมด หก ช่องนะครับ แล้วก็มีเม็ด แอล อี ดี ทั้งหมด หกร้อยเก้าสิบหก เม็ด แอล อี ดี พร้อมแบตเตอรี่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงโพลีขนาด ยี่สิบ วัตต์นะครับ เรียกได้ว่าเหมาะนะครับในการใช้งานนะครับในบ้านเรานะครับ การชาร์จไฟก็ชาร์จได้ดีมากๆนะครับ ช่องไฟเขาจะออกแบบมานะครับ ก็คือจะมีช่องตรงกลาง แล้วก็ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนี่นะครับ ไฟถนนปกตินะครับ ก็จะมีไฟลงเฉพาะช่องด้านล่างนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับ รุ่น New สองพันยี่สิบสอง นะครับ เราออกแบบให้ไฟอยู่รอบด้านนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานี้นะครับ เรียกได้ว่าพอเปิดปุ๊บติดสว่างปั๊บเลยนะครับ แล้วก็ไฟก็จะกระจายนะครับ กระจายได้ทั่วถึงนะครับ มาดูกันที่ไซส์ M นะครับ ไซส์ M การจัดเรียงของไฟก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีไฟอยู่ตรงกลาง ไฟอยู่ด้านขวา ไฟอยู่ด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ช่องไฟนะครับ ก็ให้มาทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ เม็ด แอล อี ดี นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสี่ เม็ด แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมแบตเตอรี่ สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ และก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นแผงขนาด ยี่สิบห้า วัตต์ แผงโพลีนะครับ ก็รับไฟได้เพียงพอนะครับ ต่อความต้องการของเรานะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ ตัวปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านล่างนะครับ ปุ่มเปิดปิดอยู่ด้านล่าง เมื่อเราได้รับไฟไปแล้วเราก็เอาไปตากแดดก่อนใช้งานประมาณ แปด ชั่วโมงแล้วก็มาใช้งานนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเปิดเปลี่ยนแบตได้จากช่องนี้นะครับ มี น็อตสกรูนะครับยึดเอาไว้นะครับ เรียกได้ว่าสามารถที่จะ maintenance ได้ด้วยตัวเองนะครับ เปิดได้ง่ายๆเลยนะครับไซส์ L นะครับ ไซส์ L ตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่มากๆก็จะเอาใจคนที่ชอบสว่างๆ แล้วก็มีพื้นที่เยอะๆ พื้นที่กว้างๆนะครับ เรียกได้ว่าติดไปตัวเดียวก็ครอบคลุมพื้นที่ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมช่องไฟนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ช่องไฟนะครับ การจัดเรียงก็เหมือนกันเลยนะครับ มีตรงกลางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ เม็ดไฟทั้งหมดนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เม็ด แอล อี ดี แล้วก็แบตเตอรี่ สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีเขียวๆนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่บรรจุอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเปิดเปลี่ยนแบตได้นะครับ เช่นกันนะครับ และก็ตัวแผงนะครับ แผงเป็นแผงโพลีขนาด สามสิบ วัตต์นะครับ แผงโพลี สามสิบ วัตต์ก็เพียงพอในการชาร์จไฟนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เราก็จะให้เป็นขาแล้วก็เหล็กประกับมานะครับ เอาไว้ใส่เข้ากับขาไฟนะครับ ตัวนี้นะครับบอดี้โคมไฟก็จะเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ข้อดีของเจ้าตัวพลาสติกนี้นะครับ ก็คือสามารถยืดหยุ่นนะครับ แล้วก็ทนทานนะครับ ตากแดดตากฝนได้นะครับ ใช้งานภายนอกได้เลยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ มีเม็ดไฟนะครับเป็นชิป เอส เอ็ม ดี และก็ให้ความสว่างสูงมากกว่าเดิมถึง สาม เท่านะครับ การออกแบบก็จะออกแบบมาให้ไฟลงข้างล่าง แล้วก็ออกด้านซ้ายออกด้านขวาอย่างนี้นะครับ ก็จะช่วยให้ไฟสว่างมากๆนะครับ สว่างเป็นบริเวณกว้างขึ้นนะครับ อุปกรณ์ที่ให้มานะครับก็จะมีโคมไฟนะครับ แล้วก็เราก็จะแถมเป็นขาไฟให้ด้วยนะครับ เป็นขาไฟและก็มีน็อตพุกนะครับ เอาไว้ยึดกับขาไฟนะครับ แล้วก็จะมี รีโมทนะครับ แล้วก็ฐานรีโมทนะครับอยู่ข้างในนี้นะครับ
LEDMASTER รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์ บริการถึงใจรวดเร็ว มีบริการหลังการขาย หน่วยงานราชการ บริษัทห้างร้านต่างไว้วางใจ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กัน LEDMASTER รับติดตั้งไฟแผงโซล่าเซลล์
การเลือกใช้นะครับ ถ้าท่านใดมีพื้นที่กว้างเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ติดเสาสูง ก็สามารถเลือกใช้เป็นรุ่น L นะครับ รุ่น L ได้ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ถ้าพื้นที่เราไม่กว้างมากนะครับ ก็ใช้เป็นไซส์ M ได้เลยนะครับ ไซส์ M นะครับ ตัวนี้ก็สว่างนะครับ สว่างมากๆเช่นกันนะครับสำหรับท่านใดพื้นที่จำกัดนะครับ ก็เลือกใช้เป็นรุ่นตัวนี้ไซส์ S นะครับอ่า เรียกได้ว่าน่าใช้มากๆทั้งสามรุ่นนะครับ ตัวไฟนี้ก็จะเป็นแสงสีขาวนะครับ แสงขาวก็จะเป็นแสงเหมือนไฟนีออนนะครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สว่างน่าใช้มากๆเลยนะครับ หากท่านใดอยากได้ไฟโซลาร์เซลล์สว่างสว่างงานดีๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์โทรด้านล่างของร้านเรานะครับ หรือจะโทรเข้ามาปรึกษากันก่อนนะครับ กับผมพี่กมลก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe แจ้งเตือนด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากร้านของเรานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ